สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้มีคลิปตอบคำถามนะครับ มีท่านหนึ่ง มาสอบถามทาง inbox ของเพจเซียวบุ๊กเกี่ยวกับ การเป็น introvert แล้วก็อยากจะมาเป็น full time trader นะผมเดานะ จะเริ่มยังไงบอกว่า อยากทราบคำแนะนำในสิ่งที่ควรทำตอนนี้มีเงินเก็บประมาณ 2 ล้านกว่าบาท เป็นคน introvert ชอบเก็บตัวแต่ดันมาทำงานเซลล์รู้สึก ใช้ชีวิตทวนกระแสน้ำแห่งนิสัยในทุกวันเบื่อสุดๆ ถ้าอยากจะผันตัวมาเป็นเทรดเดอร์ควรจะเริ่มต้นจากอะไรก่อน เช่นทดลองยังไงถึงให้แน่ใจว่าออกมาได้แล้ว ถ้าเราได้อยากทราบเส้นทางของพี่เหมือนกันครับว่า ก่อนจะมาเทรดเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างแล้วทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้นะฮะ ก็ โอ้ผมเข้าใจคุณนะ คือ introvert ไปทำงานเป็นเซลล์เนี่ย <laughs> เป็นผมเองนะ ผมเอาคือผมไม่แน่ว่าทุกคนจะ introvert จะมีนิสัยเหมือนกันหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นผมเองนะ ถ้าจับผมไปทำงานเซลล์นะเรียบร้อยครับ ผมอยู่ได้ไม่เกิน1 เดือนนะ ผมหนีแน่นอนครับ นรกชัดๆเลยนะ <laughs> นี่เป็นในความสังเกตผมนะครับ คำถามที่คุณถามมาคืออยากจะรู้ใช่ไหมว่าถ้าอยากจะมาเทรดเนี่ยนะ ควรเริ่มต้นยังไงดีนะ ผมแนะนำนี้ครับว่าลองศึกษา แนวคิดพื้นฐาน basic มันก่อนนะ แนะนำหนังสือผมนะครับ มี2เล่มนี่ครับ คือ เทรดแบบทำธุรกิจ แล้วก็เทคนิค เทรดหุ้น IPO ครับ ก็มีขายที่ทั้งเพจนะครับ ทั้งเพจ Trader Number 7 แล้วก็ Line MK Book แล้วก็รวมถึง เพจ Zyo Book ก็มีเช่นกันนะครับ ก็สามารถเข้าซื้อได้ที่ท่านสะดวกแล้วครับ อยากอ่าน2เล่มนี้ก่อนเพราะว่า หนังสือที่คือ2เล่มแนะนำนะคือ เทรดแบบทำธุรกิจ กับนักเทรดฮีโร่เนี่ย จะเป็นการ ให้คุณเข้าใจ คุณอ่านเพื่อที่จะทำความเข้าใจความจริงการเทรดครับคือเล่มนี้มันเป็นเหมือนกับเป็น mindset พื้นฐานของการเทรดแบบทำธุรกิจคือ ถ้าคุณอยากเทรดให้รอดนะครับ รอดและก็ทำเงินได้สม่ำเสมอเนี่ย ต้องยึด การทำธุรกิจเป็นหลักครับเล่มนี้จะบอกคุณเป็น เนื้อหากระชับสั้นๆ ง่ายๆนะครับให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นการพูดถึงความจริงของเส้นทางการเทรดว่ามัน ว่าคุณต้องผ่านอะไรบ้างครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็น learning curve ที่ ผ่านความยากลำบากไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยเลยครับ กว่าจะเชี่ยวชาญได้เนี่ยนะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ คือถ้า จะซื้อพวกนี้แนะนำให้ไปที่เซียวบุ๊กครับ มันจะมีทั้งหมดเลยครับ ทั้งเล่มนี้แล้วก็ เล่มเทรดเนี่ยแล้วก็เล่มนี้นะครับ สองเล่มเนี่ยนะเทรดไปทำธุรกิจกับ นักเทรดฮีโร่นี่ให้คุณรู้ความจริงเกี่ยวกับการเทรดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ส่วนเทคนิค เทรดหุ้น IPO นั้นเป็นแนวทางการคัดหุ้นครับ เป็นแนวทาง basic นะ เนื้อหาก็ไม่มีอะไรมากครับ สั้นๆ อ่านไม่ถึง100หน้านะสองเล่มเลยนะ เล่มละไม่ถึง100หน้านะ เล่มเนี้ยกับเล่มนี้นะ คือเป็นการฝึกแนวทางการคัดหุ้นที่น่าลงทุนแบบง่ายๆครับ การตัดขาดทุน take profit position sizing แบบง่ายๆครับ แล้วก็แนะนำเนาะ คือ ให้คุณเริ่มต้นมาด้วยการลองก่อนนะ ลองเป็นนักเรียนดูก่อนนะ แนะนำเลยนะ อย่าเพิ่งจัดหนักครับ ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจนะ ความเป็น introvert เนี่ยคือ คุณจะมีความระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงเป็นอย่างมากเลยนะ <laughs> ก็ดีครับ คือเริ่มต้นให้แบ่งเงินน้อยๆก่อนนะสักเนี่ยสักไม่เกิน50,000ครับ ให้ฝึกครับ ฝึกการเนี่ยการคัดหุ้น การตัดขาดทุน การ take profit ครับ โดยเป้าหมายแรกคือปกป้องเงินตัวนี้ได้ครับ บริหารความเสี่ยงให้ดีครับ แล้วก็ถ้าทำได้สม่ำเสมอที่ต่อกันนะ ประมาณสัก 3 ปี แล้วก็ถ้าคุณสามารถที่จะ ทำเงินได้จนกระทั่งมี passive income นะคืออาจจะไม่ passive income รายเดือนนะปีนึงเป็นก้อนเนี่ย คุณสามารถ มีพอเลี้ยงตัวได้นี่ ค่อยมาเป็น full time trader ครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เกี่ยวกับไอเดียคำแนะนำของคนที่เขาเป็นผู้อยู่รอดแล้วก็ร่ำรวยจากการเป็น full time trader ให้คุณได้อ่านแล้วกัน อ่านเพิ่มนะ แต่แนะนำนะครับว่าจริงๆอะนะ คุณควรมีงานเสริมนะฮะที่เหมาะกับจริตตัวเองเพื่อกันเหนียวนะลดแรงกดดันครับ เพราะว่า ถ้าคุณเทรดด้วยความต้องการ trading for living จริงๆอ่ะจะกดดันครับ คุณเป็นเซลล์นี่ผมว่าคุณมีทักษะนะ ทักษะที่ดีในการขายคือทักษะที่จะทำให้คุณมนุษย์เนี่ยอยู่รอดได้นะ อยู่รอดแล้วก็อยู่ได้เหนือกาลเวลานะ คือทักษะการขายครับนี่แหละ คุณมีทักษะการขายแล้ว ลองเข้าสู่โลกออนไลน์ครับ พยายามที่จะให้ออนไลน์ช่วยคุณขายของได้ครับ มันช่วยอะไรครับ ออนไลน์ช่วยเราลดการเจอผู้คนครับ ลดการเจอผู้คนแล้วก็ ให้ระบบทำงานแทนครับ อาจจะไม่ต้อง ร่ำรวยครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณมีรายได้2ทางเช่นรายได้จากงานที่คุณทำออนไลน์นะ งานเสริมเนี่ยนะ จริงๆมันก็มีงาน มันก็ไม่ใช่ประจำทั้งคู่เลยนะ คือคุณจะมีงานออนไลน์รายได้มาก้อนหนึ่งแล้วก็งาน รายได้จากการเทรดมาก้อนหนึ่งมาทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณพอมีเหลือนะ คุณใช้สบายๆเนี่ยอย่างนั้น ค่อยออกมาทำเป็น full time นะฮะ อีกคำถามหนึ่งให้พูดถึงประวัติผมใช่ไหมเส้นทางผมนะ คือผมเองก็ ผมจบมาเนี่ยนะผมก็ทำงานฮะทำงานประจำอยู่ประมาณ8ปีนะแล้วก็ ลาออกครับลาออกมาทำการ ทำเป็นนายตัวเองอะนะตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าการเป็นนายตัวเองมันดีเว้ยลาออกมา เป็นนายตัวเองด้วยการนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายครับแล้วก็ผลิตสินค้าขายเองครับ ปัญหาคืออะไรครับรู้ไหมครับ มีสินค้าชนิดหนึ่งผมผลิตมาแล้วขายดีมากครับแล้วก็มันขาดตลาดครับด้วยเหตุการณ์บางอย่างนะฮะแล้วก็ ทำให้ผมรับโทรศัพท์ เป็นแรงกดดันนะแรงกดดันจากผู้คนนะ ทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆเว้ย เราไม่ชอบไม่ถนัดกับงานพวกนี้เลยผมเลยรู้สึกว่า ไม่เหมาะละ ก็เลยเลิกไปครับเลิกทำงานเลิกทำเนี่ยจากการเป็น นำจากการแบบ ผลิตสินค้าขายเองนะ แล้วก็ผมไปเจออีกงานหนึ่งที่ดีมากคือการเป็นออนไลน์ Affiliate Marketing ครับ ก็เป็นการ ขายสินค้าออนไลน์พูดง่ายๆออนไลน์เมื่อประมาณสัก หลายปีนะเกือบ10 ปีแล้วแหละครับ ก็ทำเงินได้เยอะเลยล่ะตอนนั้นครับเป็นช่วงบูมของงาน Affiliate Marketing ครับก็ ทำให้ผมรู้ว่าจริงๆว่าการจะได้เงินเนี่ยนะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นลูกจ้างใครก็ได้นี่หว่าถ้าคุณใช้ออนไลน์เป็นนี่นะโห เงินมหาศาลเลยครับนั่นแหละมันทำให้ผมรู้ว่า เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกจ้างใครแล้ว ผมก็เลย เอาเงินจากการทำออนไลน์นี่แหละครับมาเทรดหุ้นครับก็ตอนนั้นตั้งใจว่าจะเอาเงินมาต่อเงินนะคิดแบบไม่ง่ายนะ แต่นั้นก็ติดอยู่ใน learning curve จนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ การเทรดที่ผมชอบนะคือ ไม่ต้องคุยกับใครครับ ไม่ต้องเจอผู้คนครับเพราะว่าผมเองนี่มีทักษะการเข้าสังคมที่แย่มากครับ ที่สำคัญการเทรดมันท้าทายตนเองนะคือมันท้าทายให้ผมเนี่ยอยากจะดีขึ้นอยากจะเอาชนะไม่ได้ครับ มันเป็นความตื่นเต้นแล้วก็ทำให้เรารู้จักตัวเองนะคือผม ด้วยความที่เป็น introvert แล้วผมก็ชอบสนใจเรื่องราวของจิตวิญญาณนะ psychology มันก็ทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆอ่ะ เรายังมีศักยภาพภายในอีกมากมายครับแล้วก็มันพัฒนา ทำให้เรารู้จักรับผิดชอบครับพึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครครับ การเทรดมันทำให้เรารู้ว่า คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือตัวเราเองฮะ ที่สำคัญนะครับ ผมชอบคนที่ว่าการเทรดนี่คุณสามารถเป็นพ่อค้าและเป็นนักบวช ที่ happy สุดในโลกได้นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารต่อไปนะ แต่ที่สำคัญผมว่า ผมมีวันนี้นะเพราะผมรู้ว่า ตัวเองต้องการอะไรนะ ผมรู้ว่าผมชอบเขียนเนี่ยผมชอบเขียนผมว่าเขียนหนังสือไปเรื่อยครับ ผมมีรายได้จากการขายหนังสือจนแบ่งรายได้จากการขายหนังสือนะจากการทำ affiliate จากการทำ YouTube อะไรเงี้ยครับมันทำให้ผมก็พออยู่ได้ครับ ไม่รบกวนคนอื่นนะแล้วก็ ผมว่านะถ้าเรา อยู่ได้ด้วยตัวเองครับยืนหยัดด้วยตัวเองนะไม่รบกวนชาวบ้านเนี่ย เมื่อคุณพึ่งพาตัวเองได้นะยืนบนลำแข้งตัวเองได้เนี่ย คุณก็จะเป็นที่พึ่งกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ นี่เป็น สิ่งที่ผมเจอนะแล้วก็อยากจะเล่าสู่กันฟังก็แนะนำเนาะ แต่ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่า learning curve เนี่ย learning curve สำคัญนะคือ การเป็นนักเทรดได้กำไรนั้นมันต้องใช้เวลานะใช้เวลาในการพัฒนา ในการอันดับแรกคือสะสมประสบการณ์นะครับ พัฒนาทักษะสร้างทักษะที่มันดีพอที่จะทำเงินได้ครับซึ่งมันโอ้มันเยอะครับมันเยอะ คือคุณอ่านหนังสือคุณคิดว่ามันง่ายแต่พอคุณมาลงสนามจริงนะคุณต้องเจอหลายอย่างที่มัน การเทรดมันเป็นเกมที่เล่นกับความรู้สึกคนนะครับ เล่นกับ perception เล่นกับการความเชื่อเล่นกับอะไรก็ตามที่เป็นความเชื่อในแบบคนปกติครับ คุณต้องคิดคุณต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวเอง ให้คิดในแบบนักเทรด ที่เป็นมืออาชีพจริงให้ได้ครับเนี่ยช่วงเวลานี้แหละมันสำคัญครับคือการเทรดคุณไม่เป็นนักชนะตลาดนะครับแค่คุณเข้าใจตลาด และยอมรับและปรับตัวกับมัน คุณก็จะทำเงินได้ครับแต่ ไอ้แค่3เรื่องนี่แหละมันเรื่องใหญ่มากครับ ซึ่งผมว่ามันเหมาะกับเรานะเหมาะคน introvert เพราะว่าเราเป็นคนที่มาจากภายในอ่ะเรามาจากภายในโลกภายในถ้าเรา คือการเทรดอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ psychology 90% เลยนะ ใครก็ตามที่ รู้ว่าภายในสำคัญกว่าภายนอกเลยนะ คุณก็มีโอกาสที่จะ อยู่ในเกมนี้ได้นานแล้วก็ ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองได้ตรงจุดแล้วก็ อยู่รอดและสามารถทำเงินได้ในระยะยาวได้แน่นอนครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าหนังสือนะก็แนะนำก็ไปที่นี้แล้วกัน facebook.com/sealbook นะครับก็น่าจะรู้กันนี้แหละนะครับ เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ